1 2โยกด้วยนะเราจะนวดตรงเนินตรงนี้นะคะจะคลายกล้ามเนื้อเนินตรงนี้ออกแล้วก็นวดคลายขยายออกมาเลยนะคะ แล้วเสร็จละเราจะนวดเนินตรงนี้ใช้ฝ่ามือนะคะ ลงหนึ่งตัวเราก็โยกเลย1 2 3จังหวะนะคะลูดมา ดึงเนื้อคอขึ้นมา ลูด นะคะ แล้วก็อันเนี้ย คลายหนึ่ง คลายตรงนี้แล้วก็ยืดขึ้นมา แล้วก็เราใช้นิ้วโป้งเรานวดคลายตรงนี้โยก ตรงเนื้อลูกค้าเนื้อบ่าลูกค้านะคะ แล้วเสร็จละจับ มือข้างขวาแตะที่หูนะคะแล้วก็ใช้วิธีเนี่ยอันนี้เนาะเวลาพี่เดนน้ำเหลืองถูกไหมพี่จะทางนี้นะพี่นี้ก็ได้นิ้วโป้งรีดออกไป แล้วพอถึงตรงนี้พี่ก็ ลูดขึ้นมา ดึงท้ายทอยเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเดนออกไปเลยนะคะ นะคะแล้วก็หมุนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไม่ได้เดี๋ยวมันจะ หมุนนะคะ เนี่ยตรงท้ายทอยนะคะดึง ขึ้นมาให้การไหลเวียนนั่นแล้วเสร็จแล้วนวดตรงนี้1 2 3แล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ ยาวขึ้นไปนวดคนที่มีปัญหาเนี่ยนวดกรามนวดอะไร1 2 3นะคะคึง แล้วเสร็จแล้วยืดคีบหูหนึ่ง บริหารหูนะคะคีบปิด ค่อยๆหันลูกค้านะคะอย่าพลิกเขาเลยนะคอเขาจะเคล็ดนะคะจำไว้เลยเสร็จละเหมือนเดิมนะคะนิ้วโป้งไปที่หลังหูนะคะรีดออกไป รีดดึงน้ำเหลืองออกไปแล้วก็ ปั๊บค่อยๆนั่นแล้วก็มา ลากขึ้นมานะคะอยู่ตรงท้ายทอยต่อนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็หมุนนวดตรงช่วงท้ายทอยนะคะลูกค้าแล้วก็ดึงขึ้นมานะแล้วก็นวดตรงช่วงนี้1 2 3มือเราอยู่ตรงนี้นะคะจับคีบ1 2 3นวดนะคะนวดข้างๆนะ แล้วก็ดึงคีบหูนวด ปิดนะคะ แล้ว ใช้มือนิ้วโป้งนะคะ นวดดึงจากตรงขมับนะคะ ดึงออกมาหาไรผมนะคะค่อยๆทำนะคะแล้วค่อยๆพลิกลูกค้านะคะ ดึงไป เราจะทำท่าละ2รอบ3รอบแล้วแต่เรานะตาม คอร์สที่ลูกค้าซื้อเรานะคะถ้าลูกค้านวดเฉพาะหัวเราก็รอบท่าละ10ได้เลยนะคะกลับไปกลับมานะคะ แล้วเสร็จแล้วเรามาอยู่ที่กลางศีรษะนะใช้นิ้วโป้งดึงนะคะดึงขึ้นมาหลังศีรษะ รีดมาให้เต็ม หน้าผากนะคะให้เต็มหน้าผากแล้วเสร็จแล้วนิ้วโป้งเรามาอยู่เหนือ คิ้วแล้วก็ลากมาที่หูนะคะ1แล้วก็กลางหน้าผากนะคะ2ปั๊บนะคะ แล้วเสร็จละ เราจะ กดจุดตรงช่วงนี้นะคะดึงมา พอ3รอบแล้วก็กดจุดใช้นิ้วชี้นะดันตรงหัวตาลูกค้านะคะอย่าจิกค่อยๆดันแค่นั้นเองนะเอาใหม่นะคะ รอบที่2นะคะเราทำอย่างละ3รอบ โอเคแล้วต่อไปรอบที่3นะคะ ค่อยๆปล่อยแล้วก็กดตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5กดตรงนี้นะคะเลื่อนออกมา หน้านะพี่เก่งอยู่แล้วเพราะว่าตั้งกี่จุดเวลานวดใช่ไหมเราก็ ไปปรับนะคะ1 2เห็นไหมนวดตรงช่วง โหนกแก้มนะคะจมูกเอ้ยปลาย ปากนะคะลากมาแล้วก็ ลากมาถึงตรงนี้นะคะ จับ1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็มากดจุดศีรษะนะคะกดจุดนะ ถ้าลูกค้าที่เขาปล่อยผมหรือลูกค้าผู้ชายแล้วก็ดึงให้พอตึงนะคะหรือเราอาจจะใช้วิธีถ้ารับคอร์สลูกค้า1ชั่วโมงเนาะพอเรานั่งเสร็จเราก็สามารถดึงตามเส้นผมและเป็นการนวดศีรษะลูกค้าเนาะตรงนี้นะแล้วก็ทีนี้เราจะใช้นิ้วนวดตามคอลูกค้าตามเส้นคอลูกค้าออกมานะคะแล้วก็ยกลูกค้าขึ้นนะแล้วก็ลูด1 2นะคะลูด คลึงตรงใต้ท้ายทอยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะยืดศีรษะลูกค้านะคะยืดคอลูกค้าผู้ผิดขึ้นไป1 2 3 4 5แล้วเราค่อยๆปล่อยนะลูกนะ3จังหวะนะ1 2 3 4 5โอเควาง1 2 เราไปตัดท่าออกก่อนนะบางท่าก็ อาจจะซ้ำกันนะตรงนี้แล้วเสร็จละจับแล้วเราก็ ใช้วิธีนวดตรงนี้พลิกเพราะเราจะเริ่มปลุกลูกค้าแล้วเพราะว่าจะเป็นท่านั่งต่อไปนะคะ โอเคอันนี้เราก็ไปซ้อมทำเอานะคะถ้านวดศีรษะมันก็